การเมืองไทยในปี 2568 กำลังเข้าสู่ยุคที่ซับซ้อนและไม่แน่นอนหลังจากการเปลี่ยนขั้วอำนาจในสภาทำให้พรรคเพื่อไทยต้องถอยไปเป็นฝ่ายค้านร่วมกับพรรคก้าวไกลขณะที่พรรคภูมิใจไทยร่วมมือกับพรรคอนุรักษ์นิยมและพรรคขนาดกลางเล็กเพื่อจัดตั้งรัฐบาลใหม่ภาพรวมนี้ถูกเปรียบเทียบกับสามก๊กการเมืองไทยประกอบด้วยก๊กแดงเพื่อไทยและตระกูลชินวัตรก๊กส้มก้าวไกลประชาชนและก๊กน้ำเงินภูมิใจไทยและพรรคร่วมรัฐบาลการต่อสู้ของสามก๊กนี้เหมือนกับนิยายจีนโบราณที่เต็มไปด้วยการแกล้งตายและกลับมาชิงอำนาจประเด็นสำคัญคือแดง แกล้งตายมาด้วยใจอิงสั่งลุยซึ่งสะท้อนกลยุทธ์ของเพื่อไทยที่ยังมีอำนาจทางการเมืองอยู่ หากมองย้อนหลัง2 ทศวรรษการเมืองไทยวนเวียนอยู่กับการขัดแย้งของขั้วการเมืองใหญ่ 2-3 กลุ่มการขึ้นมาของทักษิณ ชินวัตรตั้งแต่ปี 2544 ได้เปลี่ยนโฉมหน้าการเมืองไทยอย่างสิ้นเชิงพรรคเพื่อไทยไม่เพียงแต่สร้างนโยบายที่จดจำได้แต่ยังสร้างฐานมวลชนที่เหนียวแน่นอย่างไรก็ตามความสำเร็จนั้นก็มาพร้อมกับแรงต้านจากชนชั้นนำองค์กรอิสระและกองทัพทำให้ทักษิณต้องลี้ภัยและถูกตัดสิทธิทางการเมืองยาวนาน ในขณะเดียวกันพรรคก้าวไกลประชาชนได้รับแรงส่งจากกระแสคนรุ่นใหม่ความไม่พอใจต่อโครงสร้างอำนาจแบบเก่าและพลังโซเชียลมีเดียทำให้กลายเป็นพรรคอันดับต้นๆในการเลือกตั้งขณะที่พรรคภูมิใจไทยใช้กลยุทธ์ประนีประนอมต่อรองเก่งสร้างเครือข่ายกับพรรคขนาดกลางและเล็กจนกลายเป็นก๊กน้ำเงินที่คุมอำนาจบริหาร ก๊กแดงเพื่อไทยยังคงมีชีวิตอยู่ผ่านบารมีของทักษิณและเครือข่ายฐานเสียงกลยุทธ์แกล้งตายเป็นเพียงการจัดวางหมากเพื่อรอวันกลับมาอย่างไรก็ตามพรรคนี้ก็มีความท้าทายเช่นภาพลักษณ์ที่ถูกก้าวไกลกลืนและความเสี่ยงที่ทักษิณอาจหมดไฟ ก๊กส้มก้าวไกลประชาชนเป็นพรรคที่สร้างพลังการเมืองบนฐานอุดมการณ์ชัดเจนแต่ก็มีจุดอ่อนเช่นแรงเสียดทานจากชนชั้นนำและความเสี่ยงทางกฎหมาย ก๊กน้ำเงินภูมิใจไทยแม้จะคุมอำนาจบริหารแต่ก็มีจุดอ่อนเช่นภาพลักษณ์เรื่องคอร์รัปชันและเสถียรภาพรัฐบาลที่ไม่มั่นคง ประเด็นร้อนที่สุดคือการแก้รัฐธรรมนูญซึ่งอาจทำให้สามก๊กต้องปะทะกันโดยตรงอนาคตของการเมืองไทยยังคงไม่แน่นอนขึ้นอยู่กับการปรับตัวของพรรคเพื่อไทยและการแข่งขันของพรรคอื่นๆประชาชนคือผู้ที่ต้องรับผลลัพธ์ของการชิงอำนาจไม่รู้จบ